สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านทุ่งโพนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกนกวรรณสุรสังวานในชั่วโมงคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องการหาหรมของจำนวนนับ โดยการแยกตัวประกอบโดยใช้การคูณนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนกัน คุณครูมีหนึ่งบทเพลงมาฝากค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ เจอวันนี้ครูจะมาสอนวิธีการหาหรมนักเรียนไม่ต้องกังวล ครูจะสอนให้เข้าใจ เรียนกับครูนั้นไม่ลำบากนะ นักเรียนต้องตั้งใจ เรียนกับครูนั้นต้องขยันนะ จะสอนให้เข้าใจ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการหาหรมหรมนั้นย่อมาจากตัวหารรวมมากไง มีวิธีการหาไม่ยากนะ ใช้การแยกตัวประกอบไง มีวิธีการหาไม่ยากนะ ใช้วิธีตั้งหารไงเยี่ยม แล้วนับตัวซ้ำให้รอบคอบ คำตอบนำตัวซ้ำไปคูณนะคะเด็กๆ โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะ บทเพลงที่ชื่อว่าเพลงหรมค่ะ ต่อไปเราก็จะไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนกัน มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ เพื่อให้นักเรียนสามารถหาตัวหารร่วมมากหรมของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็มาแยกตัวประกอบของสิบหกกันนะคะนักเรียน นักเรียนยังจำได้อีกไหมคะว่าการแยกตัวประกอบของสิบหก ทำอย่างไรแล้ว การแยกตัวประกอบคืออะไรคะ ค่ะ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนจำนวนนับในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะนั่นเอง ดังนั้น สิบหก สามารถแยกตัวประกอบได้ดังนี้นะคะ สิบหก เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง สังเกตนะคะว่า สอง เนี่ยเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ นักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าจำนวนที่หาร สิบหก ได้ลงตัว มีอะไรบ้าง ตัวแรกนั่นก็คือ สอง นั่นเองค่ะ ดังนั้น สิบหก หารด้วย สอง เท่ากับ แปด มีอีกไหมคะ มีอีกนะคะ ตัวต่อไป ก็คือ สอง คูณ สอง เป็น สี่ ดังนั้น สิบหก หารด้วย สี่ เท่ากับ สี่ นะคะ มีอีกไหมคะ นักเรียนช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ มีอีกนะคะ ตัวต่อไปก็คือ สองคูณสองคูณสอง ซึ่ง สองคูณสองคูณสอง เท่ากับแปด ดังนั้น สิบหก หารด้วยแปด เท่ากับสอง นักเรียนคิดว่ามีอีกไหมคะ มาดูตัวสุดท้ายกันเลยค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ สองคูณสองคูณสองคูณสอง ได้เท่ากับสิบหก ดังนั้น สิบหก หารด้วยสิบหก เท่ากับหนึ่ง สรุปแล้ว จำนวนนับที่หาร สิบหก ได้ลงตัว มีตามภาพดังนี้นะคะ ข้อต่อไป นักเรียนช่วยคุณครูแยกตัวประกอบของ ยี่สิบ กันหน่อยค่ะ ยี่สิบ แยกตัวประกอบได้ดังนี้ ยี่สิบ เท่ากับ สอง คูณสอง คูณห้า จำนวนนับที่หาร ยี่สิบ ลงตัว มีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ตัวแรกก็คือ สอง นั่นเอง ยี่สิบ หารด้วย สอง เท่ากับ สิบ นักเรียนคิดว่ามีอีกไหมคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ก็คืออะไรคะ คือ ห้า นั่นเองค่ะ ยี่สิบ หารด้วย ห้า เท่ากับ สี่ นักเรียนคิดว่ามีอีกไหมคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือ สองคูณสอง ได้เท่ากับ สี่ ดังนั้น ยี่สิบ หารด้วย สี่ เท่ากับ ห้า มีอีกไหมคะ ยังมีอีกสองตัวนะคะ เราไปดูตัวนี้กันเลย ว่ามันคืออะไร มันคือ สองคูณห้า นั่นเอง สองคูณห้า เท่ากับ สิบ ดังนั้น ยี่สิบ หารด้วย สิบ เท่ากับ สอง และตัวสุดท้ายนั่นก็คือ สองคูณสองคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้น ยี่สิบ หารด้วย ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่ง นั่นเองค่ะ เราก็สามารถแยกตัวประกอบของ สิบหก และ ยี่สิบ กันไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าจำนวนนับที่หาร สิบหก ได้ลงตัว และจำนวนนับที่หาร ยี่สิบ ได้ลงตัว มีอะไรบ้าง ลองดูจากภาพนี้นะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ตัวแรกนั่นก็คือ สอง สิบหก หารด้วย สอง เท่ากับ แปด ยี่สิบ หารด้วย สอง เท่ากับ สิบ ดังนั้น สอง เป็นตัวประกอบร่วมของทั้ง สิบหก และ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่ามีอีกไหมคะ ช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ ตัวนี้เองค่ะ สองคูณสอง เท่ากับสี่ ซึ่ง สิบหก หารด้วยสี่ เท่ากับสี่ และ ยี่สิบ หารด้วยสี่ เท่ากับห้า ดังนั้น สี่ เป็นตัวประกอบร่วมของ สิบหก กับ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่ามีอีกไหมคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมดแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ จำนวนนับที่หาร สิบหก และ ยี่สิบ ได้ลงตัว เมื่อกี้เราหามาแล้ว นั่นก็คือ สอง และ สองคูณสอง ใช่ไหมคะ จำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร สิบหก และ ยี่สิบ ลงตัว นั่นก็คือ สองคูณสอง ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า หรม.ของ สิบหก และ ยี่สิบ คือ สองคูณสอง เท่ากับ สี่ นั่นเองค่ะ นักเรียนพอที่ นักเรียนพอที่จะเข้าใจหรือเปล่าคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยนะคะ จงแยกตัวประกอบของ สิบแปด สิบแปด เท่ากับ สอง คูณสาม คูณสาม จำนวนนับที่หาร สิบแปด ได้ลงตัว มีอะไรบ้างคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกก็คือ สอง ใช่หรือเปล่านะ ใช่แล้วค่ะ สิบแปด หารด้วย สอง เท่ากับ เก้า ตัวต่อไปนักเรียนคิดว่าเป็นตัวอะไรเอ่ย นั่นก็คือ สาม นั่นเองค่ะ สิบแปด หารด้วย สาม เท่ากับ หก หารลงตัวนะคะ ตัวต่อไปนักเรียนคิดว่าเป็นตัวอะไรเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือ สอง คูณสาม ได้เท่ากับ หก ดังนั้น สิบแปด หารด้วย หก เท่ากับ สาม ค่ะ มีอีกไหมคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวต่อไปก็คือ สาม คูณสาม เท่ากับ เก้า นั่นคือ สิบแปด หารด้วย เก้า เท่ากับ สอง ค่ะ ตัวสุดท้าย ไปดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือ สอง คูณสาม คูณสาม ได้เท่ากับ สิบแปด ดังนั้น สิบแปด หารด้วย สิบแปด เท่ากับ หนึ่ง ต่อไปนะคะ มาแยกตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อย่าลืมนะคะ ว่าการแยกตัวประกอบก็คือการเขียนจำนวนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะนั่นเองนะคะ ยี่สิบเจ็ด สามารถแยกตัวประกอบได้ดังนี้ สาม คูณสาม คูณสาม แล้วจำนวนนับที่หาร ยี่สิบเจ็ด ได้ลงตัว มีอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวแรกนั่นก็คือ สาม นั่นเองค่ะ ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด หาร สาม เท่ากับ เก้า มีอีกไหมคะเด็กๆ ตัวต่อไปก็คืออะไรคะ สาม คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด หารด้วย เก้า ไม่ใช่นะคะ ขออภัยค่ะ สาม คูณ สาม เท่ากับ เก้า ดังนั้น ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด หาร เก้า เท่ากับ สาม นั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายนั่นก็คือ แทมแทมแทม สาม คูณ สาม คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น ยี่สิบเจ็ด หารด้วย ยี่สิบเจ็ด เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแยกตัวประกอบของ สิบแปด และแยกตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด กันไปแล้วนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนหาจำนวนนับที่หารทั้ง สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ได้ลงตัว มีอะไรบ้างคะ สอง ได้ไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ สอง ไม่ได้ เนื่องจากว่า สิบแปด หาร สอง ลงตัว แต่ ยี่สิบเจ็ด หารด้วย สอง ไม่ลงตัวนะคะ ดังนั้นนักเรียนสังเกตดูค่ะ จำนวนแรกก็คือ สาม นั่นเองค่ะ สิบแปด หารด้วย สาม เท่ากับ หก ยี่สิบเจ็ด หารด้วย สาม เท่ากับ เก้า ดังนั้น สาม จึงเป็นตัวประกอบของทั้ง สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นตัวประกอบร่วมของทั้ง สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ต่อไป มีอีกไหมคะ ที่เป็นตัวประกอบร่วมกัน ดูตัวนี้ค่ะ สาม คูณ สาม จำนวนนี้นะคะ สาม คูณ สาม สาม คูณ สาม ได้ เก้า สิบแปด หารด้วย เก้า เท่ากับ สอง ยี่สิบเจ็ด หารด้วย เก้า เท่ากับ สาม ดังนั้น เก้า จึงเป็นตัวประกอบร่วมของทั้ง สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ นักเรียนคิดว่ามีอีกไหมคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ หมดแล้วนะคะ ไปดูหน้าต่อไปกันเลย ดังนั้นจำนวนนับที่หาร สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ได้ลงตัว เมื่อตะกี้เราหากันมาแล้ว นักเรียนช่วยคุณครูตอบสิคะว่าคือ คือ คืออะไรคะ คือ สาม และ สาม คูณ สาม ใช่ไหมคะ สรุปได้ว่าจำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด ได้ลงตัว นั่นก็คือ สาม คูณ สาม นั่นเองค่ะ ดังนั้น หรมของ สิบแปด และ ยี่สิบเจ็ด คือ สาม คูณ สาม เท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจหรือยังคะ ค่ะ ดังนั้น หรมของจำนวนนับใดๆ หมายถึงจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารจำนวนนับเหล่านั้นได้ลงตัวทุกจำนวนนะคะ เอาละค่ะ ดังนั้นคุณครูจะให้นักเรียนช่วยกันหาหรมของ สิบสอง และยี่สิบ และ สามสิบ นะคะ ขั้นแรกเราก็จะมาหาตัวประกอบการแยกตัวประกอบของ สิบสอง ก่อนนะคะ สิบสอง เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม จำนวนนับที่หาร สิบสอง ได้ลงตัวได้แก่ สอง สาม นักเรียนคิดว่ามีอะไรอีกคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็คือ สอง คูณ สอง นั่นเอง มีอีกไหมคะ นั่นก็คือ สอง คูณ สาม นั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายก็คือ สอง คูณ สอง คูณ สาม ทีนี้เรามาแยกตัวประกอบของ สามสิบ กันเลยค่ะ สามสิบ เท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ ห้า ดังนั้นจำนวนนับที่หาร สามสิบ ได้ลงตัว ก็คือ สอง ตัวต่อจำนวนต่อไปก็คืออะไรคะ สาม แล้วก็อะไรคะ ห้า แล้วนักเรียนคิดว่ามีอะไรอีกบ้างคะ ที่หาร สามสิบ ได้ลงตัว นั่นก็คือ สอง คูณ สาม นั่นเองค่ะ มีอีกไหมคะ ค่ะ สอง คูณด้วย ห้า ค่ะ และมีอีกนะคะ ก็คือ สาม คูณด้วย ห้า ค่ะ ตัวสุดท้ายที่หาร สามสิบ ได้ลงตัว นั่นก็คือ สอง คูณ สาม คูณ ห้า ค่ะ จำนวนนับที่มากที่สุดที่หาร สิบสอง และ สามสิบ ได้ลงตัวคือ สอง คูณ สาม ดังนั้น หรมของ สิบสอง และ สามสิบ ก็คือ สอง คูณ สาม ซึ่งเท่ากับ หก นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ผ่านข้อต่อไปให้นักเรียนช่วยคุณครูหาหรมของ สิบสอง และ สามสิบ โดยวิธีการแยกตัวประกอบนะคะ นักเรียนลองแยกตัวประกอบของ สิบสอง ดูนะคะ ยังจำได้อีกไหมคะว่า สิบสอง แยกตัวประกอบแบบไหนแล้ว เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยคุณครูแยกตัวประกอบของ สิบสอง นะคะ คุณครูจะใช้วิธีตั้งหารนะคะ จำนวนนับใดบ้างที่หาร สิบสอง ลงตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ นั่นก็คือ สอง นั่นเอง ซึ่ง สอง หาร สิบสอง ได้ หก นะคะ สิบสอง หาร สอง ได้ หก นะคะ หก ยังไม่เป็นจำนวนเฉพาะหารต่อ เอา สาม มาหารนะคะ หก หารด้วยสามจะได้เท่ากับ สอง นะคะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ดังนั้นยุติการหาร เราเอาจำนวน เหล่านี้นะคะมาเขียนในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะจะได้ดังนี้ สิบสอง เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม แล้ว สามสิบ ล่ะคะ นักเรียนก็ไปหาไปแยกตัวประกอบ แบบไหนก็ได้นะคะ แบบแผนภูมิต้นไม้ หรือแบบตั้งหารเหมือนที่คุณครูสาธิตให้ดูเมื่อตะกี้นะคะ สามสิบ แยกตัวประกอบได้เท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ ห้า หรมของ สิบสอง และ สามสิบ คืออะไร ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะว่า มีจำนวนนับใดบ้างที่เป็นตัวประกอบร่วมของทั้ง สิบสอง และ สามสิบ นั่นก็คือ สอง คูณด้วยอะไรคะ สาม นั่นเองนะคะ สอง คูณด้วย สาม สอง คูณด้วย สาม เท่ากับอะไรคะนักเรียน เท่ากับ หก ค่ะ ดังนั้น หรมของ สิบสอง และ สามสิบ ก็คือ สอง คูณ สาม เท่ากับ หก นั่นเองค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ จงหาหรมของ สิบสาม และ สามสิบเก้า นักเรียนลองแยกตัวประกอบของ สิบสาม ดูสิคะว่าได้อะไร สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะจึงแยกตัวประกอบไม่ได้ ดังนั้น สิบสาม จึงเท่ากับ สิบสาม ค่ะ สามสิบเก้า เท่ากับอะไรเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ สามสิบเก้า เท่ากับ สาม คูณ สิบสาม ดังนั้น หรมของ สิบสาม และ สามสิบเก้า นักเรียนคิดว่าคืออะไรคะ ที่เป็นตัวประกอบร่วมกัน นั่นก็คืออะไรนั่นเอง นั่นก็คือ สิบสาม นั่นเองค่ะ สรุปได้ว่า หรมของ สิบสาม และ สามสิบเก้า คือ สิบสาม นั่นเองค่ะ ทีนี้มาหาหรมของ สี่สิบสอง หกสิบ และ แปดสิบสี่ สี่สิบสอง เท่ากับ สอง คูณ สาม คูณ เจ็ด หกสิบ เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ ห้า แปดสิบสี่ เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ เจ็ด ดังนั้น หรมของ สี่สิบสอง หกสิบ และ แปดสิบสี่ ก็คือ คุณครูวงไว้แล้วนะคะ นั่นก็คือ สอง คูณ สาม นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ หก ค่ะ เป็นไงบ้างคะ จากบทเรียนที่ผ่านมา นักเรียนพอที่จะเข้าใจบ้างหรือยังคะ ถ้าเข้าใจแล้วเราไปสรุปบทเรียนกันเลยค่ะ ถ้าจะหาหรมของจำนวนนับใดๆ มีวิธีการหาได้อย่างไรบ้างคะ หนึ่ง หาตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมที่มากที่สุด สอง หาได้จากผลคูณของจำนวนเฉพาะที่เป็นตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วม ตัวหารร่วมมาก หรมของจำนวนนับเหล่านั้นหาได้อย่างไร หาได้จากตัวหารร่วมที่มีค่ามากที่สุดของจำนวนนับตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป จบแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นครูขอฝากแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก ให้นักเรียนทำมาส่งครูด้วยนะคะ วันนี้นักเรียนก็พอที่จะเข้าใจแล้วนะคะว่า วิธีการหาหรมแบบวิธีแยกตัวตัวประกอบทำอย่างไรนะคะ ขอนักเรียนทุกคนตั้งใจเรียน ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้ต้องกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย